อาจารย์ยิ่งศักดิ์มันอีกแล้วจ้ะ ก็คราวนี้ <laughs> เชิญต้อมรัชนีกรมานะคะ มารายการแล้วก็บอกว่าต้อม อะไรเธอ เธอไม่มีศักดิ์ศรีขนาดนั้นเลยเหรอ เธอถึงจะไปฟ้องเขาตั้งห้าสิบล้านน่ะ ต้อมก็แบบเอออึ้งอิมกี่ไปนะจ๊ะเออก็แบบ ไม่อาจารย์คือเขาว่าทำให้เสียชื่อเสียงแบบเอออะไรเงี้ยแบบทำให้หนูแบบชวดงานอะไรประมาณเนี้ยเอออาจารย์ก็บอกว่าแบบต้อม หน้าเดิมเนี่ยเธอก็เยินอยู่แล้วนะ คือเจ้นี่ตกกระจายไปนะต้องยาดมวาเป็กต้องเข้าแล้วแบบเดี๋ยว อันนี้ กูหูไม่ได้ฟาดใช่ไหม <laughs> คืออาจารย์ยิ่งศักดิ์ตำหนิตรงอีกแล้วจ้ะเอออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าหน้าเธอก่อนนี้ก็เยินอยู่แล้วนะเขาก็ช่วยให้สวยแล้วเธอจะเอาอะไรอีก หืม นี่อย่างเงี้ยด้วยนะ ต้อมก็แบบต่อให้สวยอะแต่มันพิการอะต้อมก็ไม่เอานะคะเออคือเอาจริงนะ มันสวยแล้ว มันก็ไม่ในโลกใบนี้นะคะมันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ ทุกอย่างต้องแลกมาเนาะจริงๆแบบ คือจริงๆ ถ้าเป็นเจ๊เนี่ยต้องกราบงามๆพร้อมกับกระเช้าแบรนด์นะคะอย่าว่าแต่รังนกเลยนะคะงานนี้ต้อง รังนางเงือกเลยจ้ะ <laughs> ต้องเข้าแหละไปเข้าไปเดี๋ยวกราเบญจคาประดิษฐ์แล้วก็ไหว้สามรอบนะคะ มาให้คุณปิ่นแล้วเนาะเออคือจริงๆหน้าเขาสวยมากนะชอบอ่ะเออเขาทำมาจริงอยู่ว่าตอนที่เขาบอกว่าเออตอนตอนข้างอะข้างๆมันอาจจะดูแบบ พิการอะไรแบบไม่เท่าเทียมมันไม่มีอะไร perfect นะเจ๊คิดนะทุกอย่างในโลกนี้นะมันต้องแลกมาเอาจริงเออก็แต่ก็อาจจะเป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรกันก็ไม่เข้าใจเนาะอืมแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยก็ดีอย่างนะเขาก็เป็นอะไรที่เตือนตรงอะเออแล้วใครมาออกรายการก็คือแบบเหมือนเป็นตัวแทนหมู่บ้านอะอืมจริงๆสองคนนี้อ่าร่วมกับหนุ่มกรรชัยก็มันกันนะฮะเอออันนี้หนุ่มกรรชัยก็จะแบบแนว อะไรเงี้ยหนุ่มกรรชัยนี่เจ๊เคยเห็นตัวจริงหล่อมากนะเธอเนาะหล่อกว่าในทีวีเอออะไรเงี้ยเข้ามาไหว้เลยแหละไปกินนะแหลมเจริญซีฟู้ดเดินเข้ามาไหว้แต่ไกลเลยนะไหว้ทุกคนเลยน่ารักมากเลยนะทั้งที่แกเจ๊เขาก็ไม่ได้เป็นอ่าหาเสียงอะไรหรอกอืมอ่ะกลับมาที่นี่ก็คือแบบว่าก็แบบนะก็อยากจะบอกว่าอืม ก็อยากจะก็คงจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนั่นแหละไม่รู้จะพูดยังไงแหละนะก็มวยก็ถูกคู่ช่วงนี้ก็มีข่าวหลายข่าวที่ต้องบริโภคกันใหญ่นะก็บริโภคกันอย่างมีสติและมีสตังค์นะฮะเอออะไรอย่างเงี้ยก็อาจารย์ก็แบบก็ได้กระตำหนิหรืออาจจะแบบเตือนนะนะจริงๆคนเราบางทีก็ต้องมีแบบเหมือน คนเตือนแรงๆอะไรอย่างเงี้ยให้กับต้อมอะนะก็คืออยากจะแบบให้ต้อมเขาได้คิดแต่ก็คือมันมันพลาดพลาดไปแล้วอะจริงๆใครฟ้องเราก็ไม่ใช่ว่ามันชนะนะเอาจริง เหมือนต้อมไปฟ้องเขาก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะอะถูกไหมเหมือนเรื่องลิลลี่อ่ะ เออแบบ ปูมันธนาฟ้องเขาเนี่ยต้องคิดก่อนนะว่ามันตัวเองก็มีโอกาสแพ้นะ เออ ในศาลนี่บอกก่อนเลยนะความจริงไม่เกี่ยวอ่า คือมันอยู่ที่ทนายจ้ะอ่านะโอเคก็ฝากไว้ให้คิดกันตามนี้นะคะ